ไปต่อกันที่ขอนแก่นหน่อยค่ะ จะบอกว่าเป็นเรื่องของน้องหมาแมวค่ะ
ขอนแก่นมีอะไรคะ?
ต้องออกมาเตือนกันเป็นประจำนะคะ เรื่องนี้แล้วก็ยังคงต้องย้ำอยู่เสมอหลายๆท่านน่ะ
ค่ะ
น่าจะไม่รู้ค่ะ สำหรับคนรักหมาและแมวนะคะ โดยสัตวแพทย์ขอร้องค่ะ
ค่ะ
อย่าให้แมวกินก้างปลา และให้หมากินกระดูกค่ะ
อืม
เพราะนอกจากมันจะไม่ย่อยแล้วเนี่ย มันยังไปติดคอน้องๆอีกด้วยนะ
อ้าว มันกินไม่ได้เหรอ?
ใช่ค่ะ โดยเพจโรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เออ
เผยภาพสุดสลดนะคะ ที่เจ้าเหมียวเนี่ยกินก้างปลาจนทิ่มอยู่ในลำคอค่ะ
เออ
ซึ่งมันอาจเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตของสัตว์ได้ คือทางเพจนะคะบอกว่าได้โปรดอย่าให้แมวกินปลา อย่าให้หมากินกระดูก หลายท่านอาจได้ยินว่าแมวกินก้างปลาได้ ให้กินปลาทั้งตัวได้ ภาพน้องแมวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ อาจจะช่วยยืนยันว่ามันไม่จริง
มันไม่ได้หรอกอืม
อ่ะ น้องแมวในภาพยังโชคดีที่เจ้าของเนี่ยพามารักษา แต่ถ้าเป็นน้องแมวจรล่ะคะ ที่มันแบบตำปากตำคอเนี่ยอ่ะน้องจะทรมานขนาดไหนถูกไหม
เออ ๆๆใช่
แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณคุณหมอตาล คุณหมออ้น คุณหมอจอม คุณหมอวิทย์ และคุณหมอจ๊ะเอ๋ที่อนุญาตให้แชร์รูปเคสของคุณหมอเพื่อเป็นวิทยาทานในครั้งนี้ ซึ่ง
อืม
มิงจะบอกอย่างนี้ค่ะ กระดูกเนี่ยมีลักษณะแหลมคมแข็ง และน้ำย่อยเนี่ยไม่สามารถย่อยกระดูกได้นะคะ ไม่ควรให้กระดูกที่สุกแล้วกับสัตว์ชนิดใดก็ตามค่ะจะเล็กหรือใหญ่ก็ไม่ควรให้นะคะ
อืม อือ ๆ
ส่วนก้างปลาเนี่ยถึงจะเห็นว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ตัวก้างปลาก็มีลักษณะเหนียว แข็ง ขนาดติดคอเราอย่าง อย่างทรมานที่พี่แคทบอกอ่า
โอ้โฮ เออ
ถ้าน้องหมาน้องแมวกินเข้าไปเนี่ย อาจทำให้เกิดอาการดังนี้ค่ะ เศษกระดูกติดคอเพราะว่ากระดูกชิ้นอาจไม่เล็ก ทิ่มแทงเหงือกเพราะว่ากระดูกแหลมคม บาดทางเดินอาหารด้วยค่ะ
อืม
กระดูกเนี่ยพอแตกเนี่ยจะมีความแหลมคมสูงนะคะ
เออ
อุดตันลำไส้เนื่องจากถ่ายไม่ออก ท้องอืดอาเจียนเนื่องจากสะสมกระดูกในท้องมากเกินไป ซึ่งกระดูกอาจชิ้นใหญ่อัดตัวแน่นทำให้ไม่สามารถขับถ่ายออกมาได้
อืม
แต่ถ้าเคสไหนเนี่ยที่มันถ่ายออกมาได้มันก็โชคดีไปใช่ไหม
อืม
แต่ถ้ามันออกมาไม่ได้มันก็คาอยู่ในท้องเนี่ยแหละ ส่วนน้องแมวนะคะ
มัน
ถ้าให้ปลาก็เป็นพวกปลาทูสดที่เตรียมทอด เอาก้างออกให้หมดค่ะ ต้องบอกว่าเขาแนะนำกันมาว่า ลองให้อาหารที่มันเติมเต็มโภชนาการและความปลอดภัยดีกว่าอาหารเม็ดเนี่ยดีที่สุด
อืม
แต่ว่าให้เลือกสูตรที่มันไม่เค็ม มันก็จะมีจะดีต่อไตค่ะ
อื
อืม
ม จริง ๆ ถ้าเกิดคนที่เขาเป็นทาสหมาทาสแมวที่แบบว่ารักจริง ๆ เขาจะรู้อะนะ แต่เนี้ย อย่างพี่แคทเนี่ย บางทีก็ ก็ยังสงสัยนะ หรือว่าคนบางคนไม่ ไม่รู้จริง ๆ อะ
อ่า
อา มันเป็นแมวน้อยมันก็ต้องกินปลา กินอะไรอย่างเงี้ย มันแข็งแรง
ถ้า
เออแต่ว่าจริง
ถ้าให้
ๆ โดยพื้นฐานแล้วมัน เฮ้ย ขนาดเราเป็นมนุษย์เรากินเราก็ยังดูเรื่องก้าง
อ่า อ่า
เรื่องมันแหลมอะ
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันให้ไปซี้ซั้วอะ
ค่ะ ถ้าให้กินปลาก็ต้องเป็นปลาสดที่เอาก้างออกหมด
อืม ใช
อืม
่